สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ในการเลือกปลานะคะ เราก็จะดูตา ตาใสๆ เหงือกแดงๆ ตัวปลาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ตามห้างเดี๋ยวนี้เขาก็ขอดเกล็ดควักไส้ควักพุงให้เรียบร้อยเลยนะคะ สะดวกแก่การทำอาหารนะคะ ได้มาแล้วเราก็จะเอามาทำความสะอาดด้วยการล้างด้วยเกลือก่อนนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด สองสาม น้ำค่ะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาหมักด้วยเกลืออีกรอบนะคะ หมักบางๆนะคะเพื่อนๆ เวลาเราเอาไปทอด ปลาจะไม่ติดกระทะนะคะ ทอดง่ายแล้วก็เหลืองสวยด้วยนะคะเพื่อนๆหมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ทอดปลาจะได้สวยๆค่ะ เราก็จะใช้ไฟกลางๆ แต่ว่าต้องรอให้ร้อนจัดๆนะคะ จะมีควันขึ้นมาเล็กๆ สังเกตดูนะคะต่อไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอาปลาลงไปค่ะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ เราก็จะให้อีกข้างหนึ่งเหลืองเลยนะคะ แล้วเราค่อยกลับค่ะปลาเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ พอเรากลับมาอีกด้านหนึ่ง เหลืองสวยเลยค่ะ เราก็จะทอดให้อีกด้านหนึ่งสุกเหลืองเลยนะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มแจ่ว น้ำพริกกะปิยิ่งดีค่ะเพื่อนๆทอดให้อีกข้างหนึ่งเหลืองนะคะ เหลืองกรอบเลย เราเอาตะหลิวไปแซะนี่ร่อนออกเลยนะคะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะตัวปลาก็จะกรอบมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาตะหลิวตักน้ำมันราดไปบนเนื้อปลาเพื่อจะให้เนื้อปลากรอบขึ้นนะคะ กรอบมากขึ้นค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆสามารถเอาไปทำทานกันได้เลยนะคะ สูตรป้ามิตรค่ะ เพื่อนๆเอาไปทำทานเลยค่ะ